ทักษะสำคัญแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันนะคะเรากำลังอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกได้เข้าสู่สังคมที่เรียกว่าสังคมแห่งความรู้ ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นในทุกๆวัน เราสามารถรับรู้ได้จากหลายช่องทางและได้รับอย่างรวดเร็ว คนท่องเก่ง เรียนเก่ง จำเก่ง ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดอีกแล้วค่ะ แต่คนที่พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คือสังคมที่โลกต้องการ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นโลกของเทคโนโลยีและนวัตกรรม เครื่องจักรและหุ่นยนต์ถูกนำเข้ามาใช้งานทดแทนแรงงานคน เพราะฉะนั้นเราควรมีทักษะบางอย่างที่เครื่องจักรหรือหุ่นยนต์ทำแทนไม่ได้ เช่น ทักษะการคิดแบบผู้เชี่ยวชาญ และการสื่อสารที่ซับซ้อน ซึ่งจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น เพราะทักษะขั้นสูงเหล่านี้ เครื่องจักรไม่สามารถทำแทนได้ ในปัจจุบันเรากำลังเผชิญกับปัญหาระดับโลก เช่น วิกฤตการเงินโลก ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เราจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม และปัญหาระดับโลกเหล่านี้ ในศตวรรษนี้เป็นยุคของการเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นในโลก ทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเงินการปกครอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และยากที่จะคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรอีกต่อไป จะมองเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเรากำลังอยู่ในสังคมที่มีลักษณะเป็นอย่างไร สังคมแห่งความรู้และความเปลี่ยนแปลง ซึ่งสามารถเกิดขึ้นตลอดเวลาและเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นวัยรุ่นอย่างเราจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการเติบโตที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพและรู้เท่าทันโลก สิบ ทักษะที่วัยรุ่นควรฝึกฝน ทักษะการตัดสินใจ เป็นความสามารถในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้อย่างมีระบบ เช่น ถ้าบุคคลสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับการกระทำของตนเองที่เกี่ยวกับพฤติกรรมด้านสุขภาพ หรือความปลอดภัยในชีวิต โดยประเมินทางเลือกและผลที่ได้จากการตัดสินใจ เลือกได้อย่างถูกต้องเหมาะสม สอง ทักษะการแก้ปัญหา เป็นความสามารถในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างมีระบบ ไม่เกิดความเครียดทั้งร่างกายและจิตใจ สาม ทักษะการคิดสร้างสรรค์ เป็นความสามารถในทางความคิด ซึ่งจะเป็นส่วนช่วยในการตัดสินใจและแก้ไขปัญหา โดยใช้วิธีการคิดแบบสร้างสรรค์ เพื่อค้นหาทางเลือกต่างๆ รวมถึงผลที่จะเกิดขึ้น สี่ ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ เป็นความสามารถในการคิดวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ และประเมินปัญหาหรือสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวเราที่มีผลต่อการดำเนินชีวิต ห้า ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นความสามารถในการใช้คำพูดและท่าทาง เพื่อแสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิดของตนเองได้อย่างเหมาะสม หก ทักษะการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล เป็นความสามารถในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกัน สามารถรักษาสัมพันธภาพไว้ได้ยืดยาว เจ็ด ทักษะการตระหนักรู้ในตน เป็นความสามารถในการค้นหา รู้จักและเข้าใจตนเอง เช่น รู้ข้อดีข้อด้อยของตนเอง รู้ความต้องการและความไม่ต้องการของตนเอง แปด ทักษะการเข้าใจผู้อื่น เป็นความสามารถในการเข้าใจความเหมือนหรือความแตกต่างระหว่างบุคคลในด้านความสามารถ เพศ วัย ระดับการศึกษา เก้า ทักษะการจัดการกับอารมณ์ เป็นความสามารถในการรับรู้อารมณ์ของตนเองและผู้อื่น รู้วิธีการจัดการกับอารมณ์โกรธและความโศกเศร้าที่ส่งผลกระทบลบต่อร่างกายจิตใจได้อย่างเหมาะสม สิบ ทักษะการจัดการกับความเครียด เป็นความสามารถในการรับรู้ถึงสาเหตุของความเครียด รู้วิธีผ่อนคลายความเครียด และแนวทางในการควบคุมระดับความเครียด ในทักษะแห่งศตวรรษที่ สิบเอ็ด เราจะต้องมีความรู้เชิงบูรณาการดังนี้ หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับโรค สอง ความรู้เกี่ยวกับการเงิน เศรษฐกิจ ธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ สาม ความรู้ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี สี่ ความรู้ด้านสุขภาพ ห้า ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม สาระวิชาหลัก Core Subject การเรียนรู้เนื้อหาสาระหลักยังคงสำคัญ ทักษะจำเป็นต้องถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของสาระวิชา และความรู้พื้นฐานประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาษาแม่และภาษาสำคัญของโลก สอง ศิลปะ สาม คณิตศาสตร์ สี่ การปกครองและหน้าที่พลเมือง ห้า เศรษฐศาสตร์ หก วิทยาศาสตร์ เจ็ด ภูมิศาสตร์ และ แปด ประวัติศาสตร์ โดยวิชาแกนหลักนี้จะนำมาสู่การกำหนดเป็นกรอบแนวคิดและยุทธศาสตร์ที่สำคัญต่อการจัดการเรียนรู้ในเนื้อหาเชิงสหวิทยา โดยการส่งเสริมความเข้าใจในเนื้อหาวิชาแกนหลัก และสอดคล้องทักษะแห่งศตวรรษที่ สิบเอ็ด เข้าไปในทุกวิชาแกนหลักดังนี้ หนึ่ง ทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรม จะเป็นตัวกำหนดความพร้อมของนักเรียนเข้าสู่โลกของการทำงาน ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นในปัจจุบันได้แก่ ความริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรม สอง การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา สาม การสื่อสารและการร่วมมือ สอง ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี ในปัจจุบันมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อและเทคโนโลยีอย่างมาก ผู้เรียนจึงต้องมีความสามารถในการแสดงทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และปฏิบัติงานได้หลากหลาย โดยอาศัยความรู้หลายด้านดังนี้ หนึ่ง ความรู้ด้านสารสนเทศ สอง ความรู้เกี่ยวกับสื่อ สาม ความรู้และเทคโนโลยี สาม ด้านชีวิตและอาชีพ ในการดำรงชีวิตและการทำงานในยุคปัจจุบันให้ประสบความสำเร็จ จะต้องพัฒนาทักษะชีวิตที่สำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความยืดหยุ่นและการปรับตัว สอง การริเริ่มสร้างสรรค์และเป็นตัวของตนเอง สาม ทักษะสังคมและสังคมข้ามวัฒนธรรม สี่ ทักษะการเป็นผู้สร้างหรือผู้ผลิต และความรับผิดชอบที่เชื่อถือได้ ห้า ภาวะผู้นำและความรับผิดชอบ
ทักษะของคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตคือ หนึ่ง การเรียนรู้ สาม อาร์ แปด ซี อย่างแรกคือ สาม อาร์ สาม อาร์ คือทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อผู้เรียนทุกคน มีดังนี้ หนึ่ง Reading คือสามารถอ่านออก สอง Writing คือสามารถเขียนได้ สาม Arithmetic คือมีทักษะในการคำนวณ และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้ สาม อาร์ คือ แปด ซี ซึ่งเป็นทักษะต่างๆที่จำเป็นเช่นกัน มีดังนี้ หนึ่ง Critical Thinking and Problem Solving คือมีทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ สอง Creativity and Innovation คือการคิดอย่างสร้างสรรค์และคิดเชิงนวัตกรรม สาม Cross-Cultural Understanding คือความเข้าใจในความแตกต่างของวัฒนธรรม และกระบวนการคิดข้ามวัฒนธรรม สี่ Collaboration Teamwork and Leadership คือความร่วมมือการทำงานเป็นทีม และภาวะความเป็นผู้นำ ห้า Communication Information and Media Literacy คือมีทักษะในการสื่อสารและการรู้เท่าทันสื่อ หก Computing and ไอ ที Literacy คือมีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และการรู้เท่าทันเทคโนโลยี เจ็ด Career and Learning Skill คือมีทักษะอาชีพและการเรียนรู้ แปด Compassion คือมีความเมตตากรุณา มีคุณธรรมและมีระเบียบวินัย
ทักษะทั้งหมดที่ได้กล่าวมา เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเรียนในยุคการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ สิบเอ็ด อย่างมาก ซึ่งมีความแตกต่างจากการเรียนรู้ในสมัยก่อน ทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องปลูกฝังจิตหรือพัฒนาสมองใน ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านวิชาและวินัย Discipline Mind เป็นการเรียนรู้ฝึกฝนต่อเนื่อง เป้าหมายพัฒนาให้มีวินัยในตนเองในการเรียนรู้ มีความรู้และทักษะในวิชาในระดับที่เรียกว่าเชี่ยวชาญ และสามารถพัฒนาตนเองในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา สอง ด้านสังเคราะห์ Synthesizing Mind เป็นความสามารถในการรวบรวมสารสนเทศ และความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้อง นำมากลั่นกรองคัดเลือกเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญ และจัดระบบนำเสนอใหม่อย่างมีความหมาย สาม ด้านสร้างสรรค์ Creating Mind เป็นการเรียนรู้ที่พัฒนาการคิดนอกกรอบที่มีพื้นฐานของสมองด้านวิชาและวินัย และด้านสังเคราะห์ที่ดีก่อน ซึ่งจะช่วยให้เป็นคนช่างสังเกต ถามคำถามที่แตกต่าง กล้าเสี่ยง ไม่ท้อถอย สี่ ด้านเคารพให้เกียรติ Respectful Mind เนื่องจากในยุคที่มีการติดต่อสื่อสารพบปะผู้คนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ ศาสนา และความเชื่อ จึงต้องให้เกียรติกับคนที่มีความแตกต่าง ห้า ด้านจริยธรรม Ethical Mind เป็นการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาได้โดยการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นซึ่งกันและกัน อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีจริยธรรมเป็นแบบอย่าง กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ